ตูมไปแล้ว
คู่ไปฟื้นคู่ไป
กดลบดิมอลบได้อะ อ๋อเปลืองไงเปลืองไง
Your vitality. Can't we be friends? Dark matter is eliminated.
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในเกม HON นะครับ ในโหมด rank ซี เอ็ม กับฮีโร่ Pebbles นั่นเองนะครับ ผมเล่นเป็นเป๊ปเลนกลาง วันนี้ว่าจะเล่นเป็นกิมมอร์นะครับ ชิ้น หลังๆจากลองจาก พี เค นั่นแหละ เดี๋ยวให้ได้บิงก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยออกกิมมอร์ตามเลยผมไม่ขึ้นจอเวทนะโอเค
เดี๋ยวติดแท็บตายหาก่อน มึงหันมามองหน้ามันไหม
ได้กิมมอร์ก่อนนะครับ ค่อยออกจอเวท ผมพยายามหาตัวที่มันออกกิมมอร์แล้วแบบค่อนข้างที่จะโอเค หรือว่า work นะครับตอนนี้นะ แต่ว่าลิงก็ออกได้นะครับ เพราะว่า skill มันต่อเนื่องมันทำ damage ได้เรื่อยๆนะครับ คือบวกกันเลยเหรอวะ
เออบวกเลย
ตายปะเนี่ยนนท์อะ
น่าจะไม่รอดหรอก
ตายดิ
ไฮยา รักเพื่อนไอ้สัตว์เป็นไงด่ากูด้วยเป็นไง พวกด่ากูว่ากูรักเพื่อนกูตายแทนเพื่อนกูผิดว่ะ
เออ
กูมาล่างแล้วนะกูมาล่าง
เออกูก็อยู่ล่าง
อ่ะโดนดึงก็เล่นเลย ตันมัน
ไม่ตันอ่ะไม่อัพ
พี่คุยให้แล้วนะเว้ย พออ่าไอเนี่ย
อะไรอะ
ไอเนี่ยวอร์เดนเนี่ยเดี๋ยวพี่ล่อหน้าให้ พี่หมั่นไส้ด้วย
โอเคกูต้องกลัวไหมเออได้ได้ได้
ก็เอาด้วย
เล็งวอร์เดนเป็นพิเศษเลยนะ
แปะหน้าปก แปะหน้าปกวะพี่
ได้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  เน้นวอร์เดนเลย mission เราทำ mission เลยกันไหม
โอเค mission ฉันเลือกนาย
ปล่อยมันอยู่คนเดียวปล่อยมันอยู่คนเดียว
เออ ฉันเลือกนายเลย
Finally, I needed that.
เฮ้ยลิงไม่ได้ออกบล็อกนี่หว่าตัวบาง
ปล่อยมันอยู่คนเดียวไปข้างบน
นี่มัน diamond นี่ว่ะ diamond Pebbles
มาเรียบร้อยหน่อย
อ้าวเหี้ยโดนกูอีก เอามันให้ตายดิ เออสวย เมื่อกี้หอกไม่โดนกู เฮ้ยพี่นุโดนฆ่า
เอา
ไม่พี่ต่อให้เฉยได้แค่นั้นแหละ
กูว่าเดี๋ยว เดี๋ยวลิงเดี๋ยวลิงปากดีอีก
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
เออลิงปากดีด้วย
ไม่ไม่มังกี้เขาเป็นคนสุภาพเขาเรียกว่าอะไรสุภาพสุภาพ
อ๋อใช่ไหม
เออแต่ต้องรอดูวอร์เดน
เหรอ
เมื่อกี้พี่ไปไล่ตีคลิปหน้าป้อมเขาเยอะไปแค่นั้นแหละ
มีหวาดเหรอวะ
ไปดูดเบี้ยวข้างบนกัน วันแล้วกูอะ
มันก็เลยโดนคอมเขาป้อม
โจมตี
อันนั้นพลาดเอง
อะไรมึงดิวเลอร์ ฮะ
มาเด่นเนี่ยชิคเก้นสตอมเนี่ยได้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 
ชิคเก้นสตอง ไก่แข็งแกร่ง
กูสแมกดาวมันด้วยมันต้องด่ามันต้องพิมพ์มันต้องพิมพ์ด่าอะไรกูสักอย่างกูสแมกดาวมันไป
มันอ่านยังไงเป็นชิคเก้น ไม่เขียนชิคเคียอะไรบ้าง
ไม่พิมพ์หรอกเหี้ย
มีรีเจนใช่ว่าเปรี้ยวไหม
ว่าไอ้ปลาหอก
ปั๊มขวดไม่คุ้ม เดี๋ยวพี่ขึ้นไปบนนะเดี๋ยวตัดรูนบนด้วย
เออ
เอาวอร์เดนนะ
ระวังติดแท็บนะวิ่งดีๆโอเควอล์กใช่ไหมโอเคมา
มีสกิลหนึ่งสกิลหนึ่ง
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่คอมคอมสองนะ
มาพี่มาคอมสองได้ปะ เออลองลองลอง
เดินมาเลยก็ได้เดินมาเลยก่อน
ตัวติดแท็บอะ
เดินมาเลยเดินมาเลย
มันมาแล้ว
ให้ผมเอามาซ้อม ถอยถอยก็ได้ โอ้ยเฮียบางทีด้วย
อ้าวไอ้เหี้ยมันโดดเข้าไม่ลึก ไอ้สัตว์กูนึกว่าโดดเข้าลึก
ลิงหายนะ
มาล่างแล้วพี่ฆ่าผมไปแล้ว
เออ พี่ลืมบอกไงเขาตายไง ก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะว้าไปไหน เดี๋ยวพี่ยืนกลางต่อแล้ว
ดิวเลอร์ขวดลิงขวดตะไฟเอ้ย หนึ่งสองสามสี่ขวดเอาดิ ทีมมัน ไอ้สัตว์
อืมสี่ขวด หาเวลก่อนเอาไอ้ฝืนให้เวลหกก่อน
ลิงหายยาวนะ ยังอยู่ล่างปะ
เร็วกลาง มันคอมนั้นเป็นปะ ไม่รู้มันคอมนั้นเป็นปะ
ไม่เมื่อกี้ไม่ได้คอมมานี่นี่ไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ผมไม่ได้เลื่อนไปดูก็ถามว่ามันคอมเป็นเปล่า
ไม่ได้คอมแบบสองสามนะ
เอาดิกูกวนตีนแบบ ให้ถึงที่สุด ดึงกูไม่โดนกูกดเดา
Warrior of the Light.
ทะลึ่งนะลิงทะลึ่ง
ต้นเกมถือว่าต่อให้แล้วกัน
เดี๋ยวผมหกเดี๋ยวผมวิ่งเล่นละ
ต้นเกมลองเชิงไงไม่ใช่อะไรหรอก
ไปกลาง
โดนตัดรุนเรียบร้อยแล้ววะ
ใครฆ่าตัวตายวะน่ะโอเคลี่
เอ่อ ฟอคิลี่ฆ่าฆ่าตัวตายใช่ไหม
อ่า
บอกว่า
น่าจะเลือดหมด
พูดให้หน่อยเดี๋ยว
บนหายหมดนะ
ไม่โดน
ศัตรูหายไป
ใจเย็นพี่
มันมีหวานด้วยที่มันวิ่งมา
มันวอล์ก เห็นไหมล่ะ วอล์กวอล์กวอล์ก ผมรอให้
บนโดน
นี่ไง
ไม่รอด
อ่ะ
พูดดิ
อ่าเล่นล่างเล่นล่างหนูวับวับล่างวับล่าง
Legend of Light.
อยู่นี่
เข้าปะทะตรงนี้
เยอะมันฆ่าตัวตายสวย
เมื่อกี้มันตันไม่โดนสองว่ะอย่างน้อยก็เออปอนไม่ตายก็โอเควะ
สะพายมีเยอะอยู่เมื่อกี้
เป็นรุนมีรุนแฮนด์ที่เปรี้ยวแล้วจริง
ไม่ตายอะครับกูพิมพ์ได้ไหม
ระวัง
อย่างเซ็งเลยวะอ้าวโลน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 ลิงโลน
ตอนไม่โดนนะครับ
เสียดายอ่ะป้อมไม่ตีให้วะ
เอ้ยมันหิวพี่วะ
The darkness is attacking one of your structures.
ไปแล้วมั้ง
น่าจะวิ่งหาพี่อะ
โอ้แตก
ระวังนะโดนคอมโบชุดเดียวเราตายเลยนะ
อย่างนี้
แม่งโดนห้า
ผมหก
ผมน่าจะหืออือกับมันได้อยู่นะถ้าผมหกอะ
วิเต็มกระบาลเลยเมื่อกี้
ยืนยืนยืนไปก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่วิ่งไปพี่ไม่มีว้าว้าคูดาว เจ๊พี่ไม่อ่านไลน์พี่เลยวะ
มาวะ ใครทักมา
นอนแล้ว
ไม่พี่สาวพี่สาว
อ๋อ
ทักไลน์ไปหาแกว่าจะขอไอดีไลน์แกใหม่หน่อยมันดูตรงไหนวะมันดูได้ปะ
ไม่ไม่ได้ต้องต้องให้เขา
เอาให้ใช่ไหม
เนโวหาย
ศัตรูหายไป
ซูมไม่หน่อยได้ปะ เดี๋ยวรอรอเจอแล้วซูมเลยก็ได้
มันอยู่ไหนไม่รู้อะ
บนเพียบเลย นะ เฮ้ยลิงมา
อยู่ไหน
โอเคมันล้นละ เฮียโดนผิดหมดเลย ดูไม่ถึงว่ะ
ตัวอะไรมาวับ
อืมตัวอะไรไม่รู้วอร์เดน
วอร์เดนวอร์เดน
โดดมาเลย
กะจะตันแล้วนี่พอดีนะเว้ยสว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 ยยิงยิงฟรีไปยิงไปเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยริวเลอร์มา
อ่าเรียบร้อยบอล
ตายตายตาย
บอลจะตาย
ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยทิ้งเลยไม่รอดแล้วหาฟ็อกมุมดีๆแล้วก็วาร์ป
ต้องมุมนี้ว่ะ
ระวัง
นกเห็น
หมาเปล่าโอเคได้อยู่ บวกนานจนเขาฮาร์ปมาอีกรอบหนึ่งแล้ว
เฮ้ยได้วะน่ะเกือบได้
โอ้ยเฮียแม่งมีเวิร์ครับ
วอล์กนะวอล์กนะ
อื้อหือเดินมาแดกเลย
มันวอล์กอะวอล์คลี่วอล์ก
เออพี่ได้ พี เค แล้วไม่เป็นไร เล่นง่ายแล้ว โอเคครับอธิบาย skill กันนิดนึงครับ skill หนึ่ง stun skill สองยก unit นะครับ skill สาม passive ติดตัวนะครับ เพิ่มก่อนแล้วก็ลด debuff นะครับ ulti ก็โบนัสพลังโจมตีนะครับ มีคาถาฟ้าสามารถยก unit เพิ่มขึ้นได้นะครับสาม unit นะครับ skill สองมันทำ damage กับสิ่งก่อสร้างด้วยนะครับแบบ เออี
ไอ้เฮียเหมือนรู้ไอ้สัส
นะ
เออดิวเลอร์ทำไมมันรู้วะ
มันปาหอกมาเมื่อกี้เห็นกู
อ๋อเหรอ
สามสอง
โดนโดน ตายตายตาย
ตาย
เอาล่างปะ
ไม่ใช่ไม่ดีว่า
วาร์ปไม่มีอะ
เอาล่างไปนะเดี๋ยวพี่เข้ากลางต่อละ เมื่อกี้เดโวใช่ไหม
ได้
พี่วิ่งกลับบ้านอ่ะ
ใช่ใช่
จะบิงละ
เดี๋ยวพี่ไปทำวอร์เดนก่อนอุตส่าห์ได้บิง
The darkness is attacking one of your structures.
เออจ่ายเขาหน่อย
The Hellborn have descended upon a
พี่มีวาร์ปไหม
วาร์ปอยู่
Legion tower.
เฮ้ยวาเดนเนาะ
เอาวอร์เดนเนี่ย ตายใช่ไหม
ตายแต่ไอ้นี่โดดแล้วพี่ลิงมานะ
ตายตาย
พี่ตัดหลัง
ลิงลิงจะเข้ากูบอลใจเย็น
The darkness is attacking one of your structures.
นี่โนกูด้วยเหี้ย อ้าวดึงมาหาหิน
เดี๋ยว
ไอ้สัตว์
ปิดกูไว้เลยที่สุดโดนมัน
Light them up.
ตัวมันติดกัน
ตายตายตาย
You are glimmering.
แบบอะไรตามฉะนั้นมาจะไปบิงละบิงละ
โอเค ถ้าบิงอ่ะพี่คงทำคาถาฟ้า combo กับเราอะ
อือฮึ
Legend of
ดีกดเอสทัน
Vitality.
ที่แรกก็คิดว่า combo ไม่ตายหรอก
เออมันจะหนึ่งละมันวิ่งต่อยอีกทีได้
ได้ Life Band แล้ว
แล้ว combo กูแรงใช่ไหมกูเอาเขียวไปให้มึง combo
ลิงบิงนะ
วอล์กนะวอล์กนะวอล์กนะ
เออกลับก่อน
สายซูมก็ได้นะปอนถ้าอย่างนั้นอ่ะซูมแม่งไปเลย
เออเออเออเดี๋ยวผมเขียวแล้วสายซูมเลย
เล่นกิมมอสายซูมไปเลย
เจาะเวทก่อนถ้าจะเล่นสูง
อ่าจอเวทปุ๊บแล้วก็เป็นกิมมอไปเลยเพราะว่ามันติดเอฟเฟกต์ของกิมมอด้วยไงเวลาเราทำ damage อ่ะ
ติดพิษ คาฟ้าไงครับพี่นุอัพไอ้เฮียให้กูดีกว่า
เดี๋ยวได้ก็ซูมนะ
Onward to ascension.
โดนฆ่าได้นะ บินไปเลย
Why can't we be friends?
นี่ไงเห็นไหม
The dark matter is eliminated.
Light them up. Your rise.
ไอ้เหี้ยนนท์
กูไม่รู้ด้วยแต่
มันก็ฆ่าได้
พี่มาพี่มา
นนท์
มาดิ
ไม่ไรต่อ
อ้าวก็พี่มาให้
ตายตายตาย
Domination.
ไอ้วอร์เดนมา
หมาเปล่า
เออน่าจะ พี่เขารีบวะวอร์เดนดีกว่าวอร์เดนหลัง นี่วอร์เดน
ศัตรูหายไประวัง
เอาวอร์เดนเอาวอลคอรี่เฉย
My brilliance is
เอาหน่อยเอาหน่อย
We be friends.
Come here.
The Hellborn
อ๋อนี่ก็ได้
have descended upon a Legion tower.
เออติดติดมันติดพิษ
กำลังจำอ้าว
ลองเข้าแถบ
ระวัง
Cleanse them in the light.
เดี๋ยว มาบอกรักเพื่อนหรอกูบอกเพื่อนไม่รัก
เพื่อนทิ้งไง
The Hellborn have descended upon a Legion tower.
ไว้เถอะมึงงาน กระจอก ว่างี้ว่ะ รอรอหน้าวันนี้พี่
ได้ดิ
เป็นหน้าที่ปลดปลดโนเป็นหน้าที่ผมเอง
ทำนูปะเออทำนู
เฮียลิง โวยอะไร เอ้ย ดึงอะไรน้อง
เอาเปล่า
หวานฟ้าก็พอมั้ง
วอร์เดน
ตายแล้ว
Cleanse them in the light. Why can't we be friends?
อ้าวไม่หาวิไม่ดู เอ้ยปอมันซูมวอร์เดนอ่ะ
ไล่ไล่ไล่ต่อ
Light them up. Why can't we be friends? Is eliminated. The path to ascension
โอเคครับผมได้เกมมอลแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าเกมจะจบก่อนหรือเปล่านะเพราะว่ามันสิบห้าแล้ว
is clear.
ทำอะไรไม่ได้เลยเว้ย
เพื่อนไม่รัก
มาแล้วกูปั่นแล้วกูบอกกูปั่นแล้ว
เออ
ไม่เว้ยแต่เขาไม่ปากดีไม่อะไรพี่ก็เฉยๆ
เออ
เออใช่ปากดีไม่
นะเว้ย
มันเริ่มก่อนนะไอ้ห่า
อะไรกูไม่อะไร
ต่อได้นะเดี๋ยวรอแป๊บนึงบิงไม่ถึง
เนี่ยวอร์เดนวอร์เดนพี่วอร์เดนวอร์เดนไอเด็กเนี่ยปอมมันซูมมาแล้ว
เล่นซูมแล้ว ไปคู่ไปคุยคู่ไปเออ
Light them up.
กดลบดิมอลบได้อะ
ยังไม่ใช้ยังไม่ใช้
อ๋อมันเปลืองไงเปลืองไง
ต้องใช้ในจังหวะมุมที่เหมาะสม
You are Your vitality. Can't we be friends? Dark matter is eliminated.
กูอย่างชอบเลย
Hellborn have descended we be
เฮ้ยวอร์เด้งเกิดหมอมีซูมปะ
friends. Tower is clear.
เจาเวทเราเจาเวทขึ้นมาได้ไหม
นี่นี่นี่มันจะโผล่ตรงกลาง
จริงๆจะ skill ปากใส่ใครอ่ะดูด้วยว่ากำลังเราพอไหม
เออเฮีย
แพ้มานี่อายเลยนะ
เดี๋ยวมันจะโผล่วอร์เด้งมันจะโผล่
The Hellborn have descended upon a Legion tower.
ไม่โผล่ว่ะ
โดนห้าวิอะไม่รอดแล้วหรอ
หมอไม่มี
กิมมอก็ช่วยไม่ได้เพราะว่ากิมมอ cooldown อยู่
รอมันเข้าบานรอมันเข้าบาน แตกกูก็แตกไอ้สัส
<laughs> พี่แตก พี่มาพี่มาไปไปขึ้นล่างดีกว่า
มันบิงเหรอเออไอ้เฮียลิงบิง กูมีเขียวกูกลัวทำเฮียเลย
สัตว์บิงตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วนะ ไอเด็กไอเด็กติ๋ม
โจมตี
เอาไอ้นี่ดิหมั่นไส้วอร์เดนจริงๆว่ะ
เออเออกูหมั่นไส้ตั้งนานแล้ว
ฝั่งอื่นเขาฝั่งเขานี่เล่นเงียบกันทุกคนนะเว้ยแต่ไอ้นี่แม่ง
เออ
แตก สวยสวยสวย
ลิงปล่อยไว้หน้าพี่กู
มึงซูมยังไงวอร์เด้นมันหิวกู
Why can't
ดีนะกิมมอมาลด cooldown
The dark matter is eliminated.
เราทำได้ ทำได้แบบทำให้เราเล่นแบบได้เรื่อยๆ ชื่อก็เหมาะกับตัวเองดี
ชิคเก้น
เกนตอม
แต่ชิคเก้นเขียนไม่ถูกด้วย
เจอหมากู วอร์เด้นเจอหมากู
เออปล่อยหมากลับดิ
Hellborn have descended upon a Legion tower.
ตอนไม่โดนด้วยวอล์กแล้วนะ
คนเห็ดวิ่งดิครับ วอล์กก็วอล์กไปดิคนเห็ดอ่ะ
ทางวาฟ้ามาอยู่ มันเกิดอย่างนั้นวอร์เด้นกูจะปล่อยหมาใส่หน้ามันนะ
วิ่งต่อเจ็บนะอืม
หมากูออกหมาออกหมาออกเฮ้ยหมาหมาหมา damage ปิดได้ไหมเนี่ย
The darkness is
ไม่ได้ damage ไม่ถึง
ไปแล้วไปแล้วไป แล้วไปแล้ววิ่ง
attacking one of your structures.
หมาคู่วะ
ก่อนนะ
The Legion have descended upon a Hellborn tower.
โดนว่ะโดนด้วยว่ะ โดนออกอันนี้ดิ กิมมอกิมมอแล้วกดฟอสบุ๊บ <laughs> โดน damage เหมือนกัน
เล่นหายไปไหนวะ
อยู่ล่างอยู่ล่าง
มีดูดมีดูดพี่มีดูดมีดูด
รอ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 
อ่าเออ
อยากได้วอร์เด้น
เรียบร้อยปั๊มหนึ่งหัว
เข้าพี่เนี่ย เอาลบได้ลบได้
ดูปะ
เข้าปะเออ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
Piece of cake.
เสียดายไม่มีคาถาฟ้าวะ
อ้าวลิงอะไรเขาเนี่ย
ซูมเลยซูมเลย
ลงไปแล้ว
อ้าว
ระวัง
เฮ้ยรักเพื่อน
ที่บ้านก็ได้วะ
อันนี้ไม่ต้องพิมพ์อันนี้ไม่ต้องพิมพ์
The darkness is attacking one of your structures.
อ้าวแต่วันเล่นตายนะ
เออวาเรียนชาย
A Legion barracks has fallen to
อีกสิบสอง ตัว
เออ
the darkness.
สองเอาสักสิบเอาสักสิบ
สิบยังน้อยไป
เฮ้ยเนี่ยพี่เดี๋ยวโวใครไม่มีบาปส้มมาหน่อยหรอวะกูจะให้ดัก
ตัดแสงไหนวะ
เหี้ยเกือบโดนกู
ขอลองดิมีการเวทหรอ
The darkness is attacking one of your structures.
เอ้ยมันหิวเว้ย
งงดิ
เออมันงงแน่เลยเหี้ยสบาย เหี้ยหมัดเฟื่องควาย
Why can't we be
ออกกิมมอด้วย
friends? A Legion barracks has fallen
มีลบให้ดูซับ ไฟ
ที่ว่างงอ่ะเอ้าอยู่ดีไม่ไม่ลบได้ไงวะใช่ป่ะ
กิมมอ
บางคนที่ยังไม่รู้เอฟเฟกต์ของกิมมอร์อ่ะ
อึ้งไอ้เหี้ยอึ้งขี้โกงไอ้กิมมอ
โกงสัตว์
ลบข้อโคนอสได้พี่
กูเคยกดแล้ว
มันมันแค่แบบกดได้แต่ไม่ถึงกับจำเป็นกดได้เกินไป
มันกดได้เฉยแต่ว่ามันก็ยังหยุด มันมันได้จังหวะแรกแต่ว่ามันก็ยังติดจังหวะต่อไปอยู่ดีไง
เออ
คือมันอยู่ได้แค่วิเดียวไงกดปุ๊บก็คือหมดละแต่คนน้อยมันโดมทีสี่ห้าวิใช่ปะล่ะ
มันกดกดลบ แต่ติดต่อ มันกดแล้วเรากดไอเทมต่อได้ไง
มันก็ไม่มีประโยชน์อะ วอล์กว่ะ
กำลังไป มีดูดนะ ไอเด็กวอร์เดนอยู่ไหนวะ นี่นี่
กดเขียวใส่ให้ดึงด้วยไว้เอาเดี๋ยว
ระวัง
เออเอาดิ
เอ้ยให้วอร์เดน
ซูมคืน
ระวัง
มันนัวพี่ต้องคอมใส่ตัวเอง
The Hellborn have descended upon a Legion tower.
ปล่อยเข้าไปเราตีบ้านดีกว่า โดนกัดไปพี่เรียบร้อยป่ะ
Dark matter is eliminated.
สิบห้าตัว
A Legion barracks has fallen to the darkness.
นี่บทก็ มาว่ะ
ปิดแล้วไม่ใช่เหรอ
ไอเจนลงให้มันด่ามันด่าอ่านยังอ่านไม่ถูกเลยแต่มันเจนลง
ไอ้เหี้ยซูมไม่ทัน ตายบ่อย
Light them up.
มา
อะไรนะ
You are glimmering. Legion barracks has fallen. We be friends.
จันนลองพ่อ
ด่าอะไรแม่งด่าไม่เจ็บด่าเท่านั้น
อาจารย์นรงค์อู้ไอดีกูมาเจนนรงค์
กันนะลอง
ที่มีทางฟ้าปะ
เออ
มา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 ตรงนี้นะ
โดนหมาอยู่โดนหมาอยู่
นี่แค่ตัดกูปะ ตัดแล้ว
ตายยันบ่อว่ะ
พอพิมพ์นี้ไม่ตาย
โอเคนะครับก็จบลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจกันนะครับผิดพลาดยังไงขอโทษด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบายครับผม
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。